<laughs> คนเก่งนี่ อ้าวลูก อีกคำนี่ คำนี่ ยา ยาละ กินอีกบ่ กินแป๊บนึงบ่ อยากกินข้าวกับหยัง
กับปลา
ข้าวกับปลา สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ ยามเช้าๆ เด้อ สบายดีป้าลุงนี่ลูก สบายดีป้าลุง เฮ็ดไปสิ มันเปื้อนโทรศัพท์แม่ ไปกันผีปอบเขาจะว่า อย่าถูหน้าเด้อเด้อ แม่ลืมห้อย ยามเช้าๆ แต่งตัวให้ลูกสาวแล้วแล้ว เหลือแต่เสื้อแขนยาว โอ้ ขี้จะแก้มมันก็มินยะ ปลาเลยนะ มันเข้าปลาได้ลูก ปลาไม่ใช่นะ เดี๋ยวมันเปื้อนถึกอาหารมันสกปรกเลยนะ อย่าเฮ็ดไม่ว่านะ ตึก ตึง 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 เฮ็ดอันละวิว อันละเพลง เจาะ เจาะเลย เฮ้ย เจาะ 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 สารวัตรมานี่ <laughs> คนเก่ง มาพี่ มาพี่ โอเค กินข้าวได้ก็กินยาต่อบาดนี่ เอาตัวได้ก่อนอะ สีหยังก่อน จื่อไว้เด้อ ตัวกลางสีแดงก่อน กินโลด ดีไอ ซื้อมาแต่ไทย ไปตรวจอยู่ไทยมื้อน่ะ ตรวจรอบสองก็บ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ย ปัง เอาตัวนี้บัดนี้ เออ สีหยังบัดนี้ สีขาวคือน้ำเลย จืด กล้วยบัดนี้ กล้วยน่ะหอมครับ กล้วยบานาน่า กล้วยบานาน่าบ่อยู่
กล้วยบานาน่า
มากล้วยบัดนี้ เอากล้วยแล้วแล้วบัดนี้ ถึงบ่ เงียงลงลูก มันต่ำตัวนั้นมันขวมเด้อ ได้บ่ลูก
สีนี้
สีหยัง สีขาวคือกันเลย อื้อหือ หอมเนาะ แม่กินถือกินมันยังอยากเลย กินเนาะลูก ของลูกอะ ของเจ้า เก่ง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 ป้าลุง กินยาเอง กินข้าวอีก แข็งแรงบาดนี้ ไปโรงเรียนกินแต่เส้น ต้องป้อนข้าวเสริมนำอยู่ อันนี้ลูก อัดฝาหน่อย ฝาอันนี้ ไปอุ้มมาใช่น้อง เอาน้องไปนั่งไว้เลย ไม่ตู้
ยาวหน่อยนึงจะอยู่นี่ก็ได้
อยู่นี่บ่
ไปแล้ว
ไปกับประตูก็ได้
ไปกับ ใช่ จะว่าสิว่า เว้ากับแม่ว่าจะไปกับประตู
มันเก่งอยู่แล้ว ไปเอาที่หนึ่งโลดนี่ ไปก่อนหมู่
ไปอย่าไห้ ไปอย่าไห้เด้ โอเค
ไป เจ้าประตูไปกับแม่ยังซ้ำไปประตู ไอ้อ้วนคะแนนไอ้อ้วน
ไปไปไป ถือเอานี่
ไปไปไป
ถือไหมนี่
เกิบ เกิบ ใส่เกิบก่อน
เอาไปป้าไว้ร้านให้มากินน่ะ
เอาอะไร
อันนี้
เออ ตอนแรกแม่สิไปลูก เออ เออ ตอนแรกแม่ไป เออ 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 ตอนเช้าแม่หนาว เมื่อยฮะ หนาวแฮง
จับใส่ลูก
ประตูเอาแล้ว ประตูถือไปแล้วถุงแล้วเนาะ ไปป้าไปรถลูกเด้อ
จับใส่ จับใส่
ถุงไม่เสื้อแขนยาวนะ คือบ่นุ่ง
เดี๋ยว
เจ้าสิแต่งตัวไปใช่เจ้า
เมื่อแต่วิว
เจ้าแต่งตัวไปใช่เจ้า มาลูกมา ลูกมา มาพี่ พี่ พี่
ไป ไปลูกก็ได้ ไปอยู่ก่อน โอ้โห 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 โอ้
งอกเลยวิว เพิ่นงอกวิว
เห็นบ่
ไปเห็นหลายคนแล้ว เห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้
หลายเห็นนะ
ไอ้เปิดนั่นให้น้องเบิ่ง หายหมดให้น้องไปแล้วอะ
เปิดหน้าต่างให้น้องไป
อ้ายไม่เสียยัง
เออ เปิด เปิด เปิด
ใช่จะบอก เอาไปลูก เอาไป นี่เพิ่นน่ะ นี่เพิ่น
เย็น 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 เร็วดิ เร็วดิ โอ้ย ข้าคุยเรื่องคนที่บ้าน เรื่องข้าให้ก่อน เอาให้เหงาก่อน เอาให้เหงาก่อน เงินเป็นเงินกีบได้ไหม
<laughs>
เป็นเงินกีบได้เลย
140,000 140,000 170
170 บ่
แสนปลายนึงไง
140,000 บ่
ไปลูก ไปตามไป นี่นะ เชิญค่ะ เจ้านายบิวลี่ ขึ้นเลย คุณนาย ใส่เสื้อแขนยาวด้วย ใส่เกราะบ่สุกยัง
สุก แม่อ้วนอันชื่อของว่า
ສຸກບໍ່? ບູດແລ້ວຈ້າລູກ.
ຈະໄດ້ຂະໜົມຄັບ ໂອ້
ໜາວເລີຍຕິ. ເອົາດູ ຊອບໃສ່ ອຸ່ນໆ. ອຸ້ຍ
ໄມ່ໜາວ
ໜາວດິວ. ມາພໍດີແມ່ຊິອາບນ້ຳ. ມັນລໍມັນແດດ ລໍມັນແດດກ່ອນ. ແລ້ວກໍມາຊັກເສື້ອສະໄປຫຍັງ ສະໄປຣີ ສະໄປໂຣ ເວີຍ ລືມເລີຍບິວເອີຍ.
ສະໄປຮີໂຣ
ບໍ່ແມ່ນ ອັນເສື້ອເຈົ້ານະ ຊຸດນອນເຈົ້ານະ.
ຄາຣາເມໂລ.
ເອີ ຄາຣາເມໂລ ຄາຣາເມເລ.
ອອນລາຍແທ້ນີ້ ໃນກະເປົາລາວຊິເຫ່ຍເດ້.
ສອບເຫຼືອງມາ ສອບມາເລີຍບິວເອີຍ. ຍັງໄງເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຢາມັນອອກນະ ມັນຍານແກ້ບໍ່? ອອກບໍ່ລູກ? ລູບອອກແລ້ວ. ຄາຣາເມໂລນະ ກິບແຕ່ມັນ
ຄາຣາເມໂລ.
ງາມ ນີ້ນະ ຜົນງານນີ້ ນີ້ ນີ້ ໄດ້ໃຫ້ທົ່ງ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 . ຢ່າໄດ້ລູກ ບໍ່ກິນເດີ ເດີ ຖິ້ມເດີ.
ຂະຫຍະ.
ຈົນໃຫ້ປ້າໝໍເຫັນ ໂອ້ຍ ບິວຕີ້ຍັງບໍ່ເຊົາບໍ່? ຈົ່ງໂທຫາພໍ່ຕຽງກ່ອນນະ ໃຫ້ພໍ່ຕຽງພາໄປສັກແຂນອີກກ່ອນ. ເຫັນບໍ່ ຄືນນີ້ພໍ່ຕຽງສັກແຂນນະ ລູກພາສັກກະສັກນຳລູກວ່າ ພໍ່ຕຽງວ່າ. ພໍ່ຕຽງເປັນຫຍັງບິວ?
ເປັນກະເພາະ.
ຮະ?
ກະເພາະ.
ເປັນກະເພາະ ເຮັດມັນແທງປະ. ພໍ່ຕຽງເປັນກະເພາະ ແໜ້ນ ຫາຍໃຈບໍ່ໄດ້ ເມື່ອຍວ່າ. ໃສ່ນ້ຳຢາ ໃສ່ເກືອໃຫ້ນັ້ນ. ເອົາລະ
ໃຄເບົາແລ້ວນີ້.
ທາງກັນຮອດຊຸດແລ້ວບໍ່ບິວ? ຕອນແລງນະຊຸດໄດ້
ຊຸດຫຍັງ?
ເພິ່ນຖົມຊຸດໄດ້ທາງນະ.
ຍັງແລ້ວ.
ທັນຊຸດບໍ່?
ຍັງ.
ໄປນັ້ນ ໄປເຂົ້າຫ້ອງນັ້ນແລ້ວ.
ອີກມື້ນີ້ນະ ມື້ນີ້ຊິຊຸດມື້ນີ້.
ຄືບໍ່ເລີ່ມມັນແຕ່ພຸ້ນແລ້ວເນາະ.
ໄປຊຸດແລ້ວ ມັນຊິເລີ່ມມາພີ້ບັດນີ້.
ໄອວຽດເອີຍນະບິວ ໄອວຽດເອີຍ. ແມ່ຕູ້ເອົາເຈນນີ້ມານີ້ບິວ. ຣີບຊິບແມ່ລູກ ບໍ່ເຮັດກໍໄດ້.
ເຄື່ອງຮອດພຽງຍັງ
ກິນເຖີຄາຄໍລະ ກິນນ້ຳໄດ້ດ້ວຍ.
ທາງນັ້ນກ່ອນ
ທາງງາມກ່ອນບໍ່? ອັນນີ້ປະຕູຫ້ວຍຢູ່.
ກິນ
ກິນໂລດເນາະ ກິນໂລດ.
ເນຍ
เจ้าอยากได้นมหยังนะเจ้าว่านะ
นมอันแดง.
นมอันซุปหยัง ซุปเปอร์โกนะ ซุปเปอร์โกนะ
นมงัวน่ะ.
นม
งัว.
นมพ่อเตียงซื้อให้โตราคาแพงบ่มักเลย อยากได้ราคาถูกบ่ลูก โอ้ย มันมันๆ บ่ เออ แม่ซื้อเอาจักแพ็ค
ฮะ?
เอาจักแพ็ค เอาแก๊สหนึ่งแล้วเนาะ เมือไว้ขายเลยเนาะ มา แม่จะเมือปะไว้หั้นเลย แก๊สหนึ่ง ซื้อหั้นปลาล้าน ซื้อบัตรเติมเงินเนาะ บัตรเติมเงินเบิดเลย
โอเค แม่มา
นี่แหละ นี่ฝนสิตกค่ำทางเฮาบ่จักอันนี้เนาะ
ฝนก็เป็นถ้วยเป็นคืน โอ้ย มันฝน
เห็นบ่อยู่แล้ว เอาเสื้อผ้าแม่ไหลไปฮอดบ่
ผีหลอก
เออ คืนนี้เห็นบ่ โตได้ยินบ่เสียงมันน่ะ เคาะประตูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ ทางป่องเยี่ยมนะ ทางข้างเอเด้
อันนี้ยังอยู่ อันนั้นคือนี่ อันนี้ยังเสียงก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วเฮาก็ตื่นมาบ่เห็นหยัง
มันแจ้งมันก็ไปแล้วพ่อ
บ่นอนนะ
บ่เห็นหยัง ตื่นมาบ่เห็นหยัง
บ่เห็นเด้ เห็นแต่ฮอยตีนมันเนาะ
ช่วยด้วย
พาเข้ากับเข้าไป พากันนอนเลยวิว
คืนนี้ เออ พอจะตื่นแต่เช้า นอนไว เช้า
นอน 9 โมงบ่วิว คืน 9 โมงเนาะเข้าไป
ตื่นเช้านี่จึงได้กินข้าว จะไป
กินอีก จะว่าเจ้าอิ่มบ่ลูก จะบอก เออ แม่ก็ถือมาแล้ว
บางเฮ็ดให้กินมันบ่แซ่บ ถึงปากเพิ่น
มันเป็นหยังนะบิว จะบอกนะ
มันมะนองมะแนง.
มันเป็นมะนองมะแนง <laughs> แบบใดมะนองมะแนง เจ้าก็บอกสาวครูว่าสาวครูเฮ็ดเป็นข้าวผัด เฮ็ดเป็นอันผัดอันหยัง ผัดผักใส่หมูซี้ ผัดผักใส่ตับได้บ่สาวครูซี้ว่า
เป็นมะนองมะแนง เฮากินบ่แซ่บ
มื้อนี้สิดักลงปะแม่ใบกับพ่อตู้เด้อมื้อนี้ สิหาถ่าเบิ่งเด้อ สิหาน้องบิว ไม่ว่าเฮียอยู่เฮือนนี่ แม่ใบสิว่าซี้เด้อ อ้าย บิวที่ลืมอยู่เฮือนนี่ดอก มาส่งฮอดโรงเรียนบ่เห็นลูกบาดนี้ <laughs> เห็นน้องบิว <laughs> เดี๋ยวลงข้างนั้นบ่โรงเรียน ข้างนั้นเนาะ โรงเรียนเนาะ ข้างนั้นน่ะ กระเป๋าก็อยู่ข้างนั้น ข้างอีหล่าเด้อ เฮ้ย <laughs> ເປັນຫຍັງ? ຄືລັກຍິ້ມຢູ່ຜູ້ດຽວອັນນີ້ ຕາຍ ອາລົມດີ ແຕ່ວ່າອາກາດໜາວບໍ່ ຍັງອາລົມດີນີ້ບໍ່? ໜາວບໍ່? ຝົນກໍຕົກ ເດືອນ 12 ຝົນຕົກ. ນະ ລົງຈາກລົດໃສ່ເດີ ແນ່ນະ ກຳລັງອຸ່ນນະ ຖອດມັນຍັງນີ້ ແລ້ວແຂນເຢັນຢູ່ຈ້ອຍນີ້ນະ.
ບາຍເບິ່ງແຂນ.
ອັນນັ້ນແຂນອຸ່ນນະ ກຳລັງອຸ່ນ ເຈົ້ານ້ອງຈ້ອຍ ປະຕູຂະໜົມ.
ແມ່ນ ນຸ່ງຊົງຊື່.
ແຂນງາມນະ ເດ້ ນີ້ບອກປ້າປາໄດ້ນີ້ ຂອບຄຸນປ້າປາເດີ ດຽວສົ່ງຄຣີມທາຜິວມາ ຫຼານບໍ່ໄດ້ແຕກແລ້ວນີ້ ຫຼານງາມເລີຍນີ້ ນີ້ <laughs> ແຕ່ຫຼານຢາກທາຍາກນີ້ ຫຼານກໍໄດ້ ມັນຫ້າວວ່າໂຕທາຊຸມື້ ທາຊຸມື້ ຊຸມື້ລູກ ມັນຈັ່ງຊຸ່ມ. ໂອ້ ໂອ້ ມັນຊຸ່ມ ມັນກໍບໍ່ຫ້າວ ມັນກໍບໍ່ຄັນ ມັນຫ້າວ ມັນແຕກ ມັນກໍທາກໍແສບກໍຄັນ. ໃນຮ້ານປິ່ນງົວເຫຼືອບິວ? ຮ້ານປິ່ນງົວ.
ໂອ້
ງົວປິ່ນ
ງົວປິ່ນງົວ ຕໍ່ແຖວກັນໄປເລີຍ.
ໂອ້ ໂອ້ ເພິ່ນ ນີ້ເຮັດຫຍັງລົດຫຼາຍເດ້ບິວ?
ຜູກຫຼາຍໂພດ.
ບໍ່ຫຼາຍດອກລູກ ຈອນລູກ ມືເດ້ ມືເດ້.
ເລັບມືຂ້ອຍ.
ເວົ້າຫຍັງແຈ້ງ?
ເລັບມືຂ້ອຍ.
ເວົ້າດັງໆ.
ທັງສັ້ນທັງຂາວ ມັນບໍ່ຍາວບໍ່ດຳບໍ່ເປື້ອນ ຖ້າມືເປື້ອນຕ້ອງຟ້າວລ້າງໄວ ຂ້ອຍໃສ່ໃຈເຮັດຕາມຄູສັ່ງ.
ຕົວນີ້
ເກັ່ງໆ
ຕົວນີ້ເນຍ ຕາມຄູສັ່ງເນຍ
ບອກມື້ດຽວຄືຈື່ແທ້ບິວ.
ໂອ້ຍ ຜີເປດ.
ເອີຍ ສູງແທ້. ບອກອັນຫຍັງບິວ ເຮັດວົງກົມກັນ ສອນບາດດຽວໄດ້ກັບແຍກໂຕກັນໄດ້ບາດ ໃຜຊິເວົ້າໄດ້ບໍ່ບິວ ຈັບຄູ່ກັນບໍ່ບິວ? ໜັງສືເວົ້າໃດໂດ ໜັງສື
ເຊື່ອເປັນບໍ່?
ເຊື່ອຄຳຂອງເລັບມືຂອງຫຼານ.
ແມ່ນບໍ່? ແລ້ວກໍເວົ້າຖືກຢູ່.
ເລັບມືຂອງຫຼານ.
ບໍ່?
ມັນບໍ່ແມ່ນ. ເລັບມືຂອງຫຼານ.
ໄດ້
ບໍ່ແມ່ນ.
ເຈີກໍເກັ່ງ ເອື້ອຍບິວກໍເກັ່ງ.
ມັນແບບຄຳຂອງເລັບມືສະອາດ. ເລັບມືຂ້ອຍທັງສັ້ນທັງ
ຂາວ
ມັນບໍ່ຍາວບໍ່ດຳບໍ່ເປື້ອນ. ຖ້າມືເປື້ອນຕ້ອງຟ້າວລ້າງໄວ. ຂ້ອຍໃສ່ໃຈເຮັດຕາມຄູສັ່ງ.
ມັນເປື້ອນນະ ແມ່ນລ້າງມືໄວເດີ ບາດນີ້ເດີ ຢ່າໄປດິນເດີ ຂີ້ດິນຊາຍເດີ ເດເລັບມືບໍ່ຂາວເດ້.
ດອກໄມ້ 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 ແມ່ ດອກຫຍັງອັນສີເຫຼືອງໆ?
ດອກຜັກຂີ້ເຫຼັກ.
ຂີ້ເຫຼັກ.
โอ้ โอ้ย ใส่กันก็ โอ้ เออ โอ้ย เออ โอ้ย ทั้งนั้น
ก้าเลย บ่มี ก็ยังว่าเว้าโลดได้ เนาะมี โตก้าเลย
ร้องเพลงทหารด้วยค่ะ
โอ้ย ร้องเพลงโตก็ร้องบ่มี
ดังๆ แม่บอกดังๆ อ้าปากกว้างๆ
ยืนย่างไปตามชายแดน จิตใจกล้าแกร่ง ทหารลาวเอ้ย จิตใจกล้าแกร่ง ทหารลาวเอ้ย
สຽງກໍເປັນອີກ
ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ໝານ້ອຍ ໝານ້ອຍ.
ໝາໃຫຍ່ເດ້ ມັນເຖົ້າແລ້ວ. ນັ່ງລົງ ໂອ້ຍ ຈະຕຳ.
ຖ່າຍໄໝ? ຕອນແມ່ມາ ແມ່ຄືຖ່າຍ.
ຖ່າຍຫຍັງ?
ຖ່າຍ
ຖ່າຍຫຍັງ? ບໍ່ແມ່ນຮ້ານ ບໍ່ແມ່ນໝ່ອງເອົາເຄື່ອງໄດ້ດອກ. ໂອ້ ໝ່ອງເອົາເຄື່ອງໄປ. ອຸ້ຍ ຈື່ໄວ້ເດີ ເວົ້າດັງໆ ແຈ້ງໆ ສາວຄູຈັ່ງໄດ້ຍິນ. ບໍ່ຊິເວົ້າກໍເຕະໆໆ ບໍ່ຈັກເດ້ ຜູ້ຟັງກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈເດ້. ເວົ້າແຈ້ງໆ ຊັດໆ ເວົ້າດັງໆໂລດ. ເພງຫຍັງກໍບິວຮ້ອງເປັນອີກບໍ່?
ແມ່ປວດທ້ອງຊື່
ໆ. ປວດທ້ອງຫຍັງ?
ປວດທ້ອງຊື່
ໆ. ໂດດເຕັ້ນເນາະ. ເອີ ນາບິວຄົງເຮັດໜ້ອຍ. ກິນນ້ຳບໍ່?
ປວດທ້ອງຊື່ໆ. ໄວ້ ຕອນແລງນະແມ່ມາຫາໄວຂະໜາດເດີ.
ໄວຂະໜາດດອກ.
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ສາວ ເອີຍ ສາວຄູອະໄລນະ ມາຫາ ເອີຍ ໄປລົງລູກ.
ແມ່ດູກິນ.
ເອີຍ ສະບາຍດີສາວຄູກັນ ສະບາຍດີສາວຄູກັນ ສະບາຍດີກ່ອນເນາະ ສະບາຍດີກັນ.
ແມ່ມາຫາຕອນແລງໄວໆເດີ.
ໂອເຄ
ລູກຄິດຮອດນະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ອີແມ່ມາຮັບໄວໆ.
ແມ່ມາຕອນແລງໄວໆເດີ.
ເອີ ໂອເຄ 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 ໄປ
ແມ່ມາຮັບໄວໆນະ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ແມ່ໄປສົ່ງໄດ້.
ສົ່ງຫ້ອງຫຍັງຈ້ະ ຕຳຫຼວດເພິ່ນຊິ.
ບໍ່ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ.
ໄປ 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 ໄປ. ເອີ ສາວຄູຮ້າຍເດ້ນະ ສາວຄູເຫັນນະ ສາວຄູນາງຮ້າຍເດ້ນີ້.
ມາເອົາ ລາວເອົາເງິນກ່ອນ.
ແມ່ເອື້ອຍນະ ອັນນັ້ນເດ້ ສາວຄູນີ້ນະ ໄປຍ່າງໆ.
อุ้ย แม่อายเด้นี่ มื้อนี้นะใส่ชุดนอนนี่ ใส่เกิบพ่อเตียงมานี่นะ ย้าย ย้าย แม่ชู้ๆ โอเค
แม่บอกว่าลูกมา มา มา
โอเค โอเค